ก็สวัสดีครับผม ร้าน Meijiphone Phuket นะครับ ก็วันนี้ก็มารีวิวงานซ่อมอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็น iPhone XR นะครับ ชาร์จกระแสไม่เข้านะครับ อ่านี่ก็มาทำผมมาทำการ ลอง test นะครับ ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ ชาร์จแล้วก็ไม่ตอบสนองครับอ่านี่ลองกับ เครื่องดีนะครับ เครื่องที่ชาร์จเข้านะครับอ่าสายชาร์จไม่ได้เสียนะครับ เดี๋ยวผม test ให้ดู ครับ เพื่อ ให้ท่านได้เห็นกันว่าผมได้ make ขึ้นมานะครับ ชาร์จแล้วก็ไม่ตอบสนองอะไรเลยนะครับผม อ่าครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมได้ทำการตรวจสอบคร่าวๆแล้วนะครับ เป็นที่ ไอ ซี ชาร์จมีปัญหานะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยน ไอ ซี ชาร์จ ของ iPhone XR ได้นะครับ ก็เราจะต้องทำการ แกะ sink นะครับ sink ตัวนี้ จะอยู่ฝั่งเดียวกับ ซี พี ยู ไอ ซี ชาร์จก็จะอยู่ติดกับ ซี พี ยู นะครับ เหมือนกับ iPhone ห้า นะครับ ยุคสมัยก่อนนะครับ รุ่นเก่าๆ เหมือนกันเด๊ะนะครับ อยู่ติดกันเลย เราก็ต้องใช้ความร้อนนะครับ ลมร้อนจะในการยกซิงค์ออกมา เมื่อ ยกซิงค์ออกมาแล้วนะครับ ก็ จะเห็นนะครับ ไอ ซี ชาร์จ ที่ตัวผมบอกว่าอยู่ติดกับ ซี พี ยู นะครับ ก็มาชมกันตอนกันต่อไปเลยนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็เป็น ไอ ซี ชาร์จนะครับของ iPhone XR นะครับ ก่อนที่เราจะยก ไอ ซี ชาร์จได้นะครับ เราก็ต้องแกะกาวข้างๆเอาไว้หมดก่อนนะครับ ก็เหมือนกับ ไอ ซี ทั่วไปนะครับ ที่ว่า มีกาวติดอยู่ ถ้าเราเกิดยก ไอ ซี ไอ ซี ขึ้นมาเลยนะครับ ตัว C หรือ R รอบข้างๆนะครับ ก็จะติด ไอ ซี ขึ้นมาด้วย มันก็จะเป็น ทำให้เราเสียเวลานะครับ เป็นเรื่องยากขึ้นมาอีก ทีนี้เราก็จัดการขูดกาวข้างๆออกซะก่อนครับ หลังจากขูดกาวข้างเสร็จนะครับ ตัวนี้ ด้วยเหตุผลที่ว่า ไอ ซี ชาร์จครับ อยู่ติดกับ ซี พี ยู เราจะไม่ใช้ ลมร้อนในการเป่าออกมานะครับ เราจะการใช้ความร้อนจากปลายหัวแร้ง ทาบลงไปนะครับ ทำให้ตะกั่วใต้เม็ดละลาย แล้วก็งัดเม็ดขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็นวิธีที่ผมใช้นะครับ นี่ก็ถ้าหัวร้อนดีด้วยหัวแรงดีๆ หัวร้อน หัวไม่ร้อนนะครับ เพราะถ้าหัวร้อนเดี๋ยวลายขาดหมด อ่ะครับ แป๊บเดียวนะครับ ถ้าหัวแรงดีๆก็ไม่นาน อุณหภูมิได้นะครับ ตะกั่วใต้ใต้เม็ด ก็จะละลายนะครับ ปั๊บ อ่า แตกแล้วนะครับ ไม่งั้นก็แงะได้เลยครับ แป๊บเดียวอ่านะครับออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ หลังจากนี้ก็ ทำการนะครับเก็บตะกั่ว ให้เรียบร้อยนะครับเหมือนกับคลิปคลิปที่ผ่านทุกคลิปที่ผ่านมานะครับคือเก็บให้สะอาดเก็บให้เรียบนะครับ ตรงนี้ก็ต้องใช้ความชำนาญนิดนะครับ เห็นไหมกาวตรงนี้นะครับคือต้องต้องเก็บให้เรียบนะครับถ้าว่า เกิดมันมันเก็บไม่หมดเวลาเราวางไอซีลงไปนะครับมันก็จะลงข้างนึงไม่ลงข้างนึงนะครับกระดกอยู่ นะครับเก็บให้หมดก่อนจะวางไอซีลงไปนะครับ สำหรับ ไอ ซี ตัวใหม่ที่เอามา มาวางนะครับ เราจะต้องทำการบอลขาใหม่ทุกครั้งนะครับเพื่อสะดวกในการวางนะครับ ครับเมื่อเราวางลงไปแล้วนะครับขั้นตอนวางนะครับผมจะใช้ลมร้อนนะครับไม่ได้ใช้หัวแรง เพื่อควบคุมนะครับ ขาให้มัน ละลายแบบสม่ำเสมอนะครับ นะครับหลังจากวาง ไอ ซี เสร็จนะครับเราก็ทำการนะครับเก็บซิงค์รายละเอียดที่มันติดก่อนที่เราจะจะยกออกนะครับมันจะมีตะกั่วติดอยู่ที่ซิงค์เราก็เก็บตะกั่วออกออกซะก่อนนะครับให้มันเรียบ เพื่อทำการวางซิงค์อันเดิมนะครับกลับลงไปนะครับ ก็ ผมจะใช้วิธีการแปะตะไอ้ก็ใช้ หัวแรงนะครับปัดกรี กลับไปเหมือนเดิมครับผม ก็ไม่ต้องแน่นหนาอะไรเยอะนะครับแค่ ให้มันอยู่นะครับ แต่ของผมก็ผมจะเน้นนะครับเน้นเน้น คือให้เหมือนของเดิมมากที่สุดนะครับถ้ามาจากที่ร้านที่ผมทำนะ ก็พยายามทำได้ก็ทำครับ สำหรับงานที่ร้านนะครับ ปกติที่ร้านลูกยางนะครับพวกยางกันซีลกันน้ำอะไรพวกนี้ติดมานะครับที่ร้านผมจะ ใส่กลับหมดนะครับให้เรียบร้อยเหมือนจากโรงงานที่มานะครับปกติผม ถ้าเราแกะไม่ขาดไม่เสียพวกนี้นะครับที่ร้านผม ใส่กลับหมดนะครับ น็อตทุกตัวออกจากที่ร้านจะต้องครบนะครับ ซิงค์ล็อกแบตอะไรพวกนี้นะครับผมแนะนำสำหรับช่างนะสำหรับช่างนะครับคือใส่ให้ลูกค้าให้ครบนะครับ มันมีเหตุและผลนะครับว่าทำไมเขาต้องใส่มาแต่เราช่างนะครับบางคนมักง่ายนะครับไม่ใส่กลับไปลูกค้านะครับ มันจะเกิดอาการนู่นอาการนี่นะครับเหมือนตัวซิงค์ล็อกจอล็อกแบตอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ใส่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจอก็ไม่ติดเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องก็ restart อะไรวันนี้นะครับ มันก็จะมีปัญหา ตามหลังให้ลูกค้านะครับเครื่องตกสักนิดอ่ะเครื่องมีปัญหาแล้วประมาณนี้นะครับอ่ะ ตอนนี้ก็ผมยังไม่ประกอบนะครับประกอบไว้คร่าวๆนะครับเดี๋ยว มาลอง test ดูก่อนให้ให้ดูนะครับว่า ชาร์จเข้าปกติหรือเปล่านะครับ โดยปกตินะครับหลังจากเราซ่อมเสร็จเปลี่ยน ไอ ซี เสร็จนะครับเนี่ยผมก็จะทำการ test ด้วย power supply นะครับรอบนึงก่อนดูกระแส ว่าเครื่องของเรากินปกติไหมนะครับ อ่านะครับอ่าติ๊กสั้นนะครับเมื่อกี้เจ็ดสิบแปดสิบ น่าจะโอเคแล้วครับ รอบอีกรอบนะครับ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับแบบนี้ถือว่า เป็น step เบื้องต้นในการตรวจเช็คนะครับ ว่าเครื่องของเราตอนติ๊กสั้นแล้วกินกระแสไม่เยอะนะครับถ้า กดเปิดเครื่องหนึ่งครั้งกระโดดไปสองร้อย สามร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบพวกนี้ครับแสดงว่าเครื่องเรายังไม่สมบูรณ์นะครับยังมีปัญหาอยู่ เราต้องทำการแก้แก้ไขให้ให้มากินกระแสปกตินะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวมาทดลองชาร์จดูนะครับว่า ชาร์จเข้าหรือเปล่า อันนี้ต้องปรับปรับก่อนนะครับปรับไปที่ชาร์จก่อน อ่าตอนนี้ก็ ชาร์จเข้าที่ สองจุดห้า แอมป์แล้วนะครับ ถ้าชาร์จเข้าประมาณนี้นะครับคือเครื่องปกติแล้วครับชาร์จเข้าเล่นได้ปกติแน่นอนครับผม ก็ตัวนี้ขอจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ